สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะคะ พบเกษตรปังๆสุดปัง พบกันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้ เกษตรปังๆจะมาเสนอเรื่องอะไรเอ่ยนะคะท่านผู้ชม สิ่งที่เราทำค้างเอาไว้นะคะท่านผู้ชมก็คือ เป็นมะนาวปักชำนะคะ แต่ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่า เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะท่านผู้ชม ปัญหาเกิดขึ้น เยอะมากเลยกับเกษตรปังๆช่วงระยะนี้นะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันเลยนะคะว่า สาเหตุเกิดจากอะไรบ้าง ได้ผลไหมนะคะท่านผู้ชม กิ่งนี้ นะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะวิธีการปักชำเป็นการปักชำควบแน่นนะคะท่านผู้ชมตรงนี้ เดี๋ยวเราแกะดูเลยนะคะท่านผู้ชม เขาจะออกรากให้เราเยอะไหมหรือว่า ติดรากไหมหรือว่าไม่ติดนะคะท่านผู้ชม อ่าระยะการปักชำนะคะ คลิปแรกคลิปคลิปการปักชำยอดมะนาว จากวันนั้นจนถึงณบัดนี้นะคะท่านผู้ชมก็ได้ประมาณ วันนี้ค่ะ ยี่สิบแปดวันนะคะท่านผู้ชม ยี่สิบแปดวัน เกษตรปังดูแล้วเขามีรากออกมานิดหนึ่งก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่า เออเขาก็ติดรากให้แล้วนะ ในจำนวนหนึ่ง เฮ้ยความจริงการปักชำมันก็ง่ายนะคะท่านผู้ชมเราเอากิ่งใหญ่ๆเลยปักชำนะคะท่านผู้ชมเขาก็จะมี ปัญหานะคะเกิดเชื้อรานะคะท่านผู้ชมตรงนี้คือถ้าเราจะพูดง่ายๆก็คือ มีความชื้นอยู่มากถ้าความชื้นอยู่มากนะคะท่านผู้ชม เขาก็จะเป็นลักษณะมีเชื้อราเกิดขึ้นนะคะ โอเคค่ะนี่คือปัญหาปัญหาแรกของเกษตรปังๆนะคะเพราะว่ารอบหน้าถ้าเราจะปักชำน่ะ เราก็ให้ความชื้นเขาน้อยลงกว่านี้หน่อยหนึ่งนะคะ ความชื้นลดลงหน่อยกว่านิดนึงนะคะท่านผู้ชม เป็นกิ่งมะนาวค่ะท่านผู้ชมยอดมะนาวในการปักชำนะคะน่าจะเป็นยอด ใบที่เขาร่วงลงมานะคะท่านผู้ชม <laughs> น่าจะเป็น ใบแรกเลยนะคะแต่ตรงนี้ก็โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูรากอู้ปักชำด้วยทรายนี่โอเคเลยนะคะเขาจะแน่นปักเลยนะคะท่านผู้ชมเอาเพียงแค่ชื้นนิดๆนะคะไม่ต้องชื้นมากนะคะนี่กำลังพอดีเลยเนี่ย นะคะ แต่ก็จะชื้นมานิดนึงเพราะว่าไอน้ำนะคะ ความร้อนของไอน้ำก็ จะหยดลงตรงที่ขวดเรานี่แหละท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะคะ ดูรากของเขา เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ อ่า นี่ไงค่ะท่านผู้ชมเขาติดรากแล้วค่ะ ออกรากให้เราเห็นแล้วนะคะท่านผู้ชมโอ้โหมันการปักชำง่ายมากเลยท่านผู้ชมนะคะ เป็น เป็นรากนะคะท่านผู้ชมตรงนี้ นะคะ รากออกยังไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมนะคะ จริงๆเขาก็ทิ้งประมาณเดือนกว่าๆอะไรประมาณนี้ แต่เกษตรปังจะมาให้ท่านผู้ชมดูว่า เกษตรปังชำนะคะ ออกรากนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้ค่ะ นี่ก็คือราก อันนี้คือรากนี่ก็คือรากนะคะท่านผู้ชม เป็นรากของมะนาวนะคะ แต่ยังไม่เยอะนะคะ ต้องทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะ ทีนี้เราก็เปิดแล้ว เมื่อเราเปิดถุงแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ให้เขาได้รับอากาศนะคะ แล้วก็จะเอาไว้ในร่มอีกต่อไปนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าให้เขาปรับสภาพตัวก่อนนะคะ ให้เขาปรับสภาพตัวก่อน สำเร็จแล้วนะวิทย์ ออกรากแล้วค่ะ ออกรากแล้วนะวิทย์ ได้ผล นี่ โอเคเลย ได้แล้วเออทีนี้เราก็เป็นการขยายพันธุ์ง่ายมากเลยง่ายสุดๆ แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อพวกชำแค่ยอดมะนาว แล้วเอายอดเข้ามาชำนะคะ ในการชำโอ้สุดยอดค่ะ ทีนี้ปัญหา
ผลได้ผล
อ่าได้ผลปัญหา ชำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วจะไปให้ใครปลูก เดี๋ยวจะให้คุณประภาสปลูก <laughs>
มันก็น่าใหญ่ปลูก
เอ อ เดี๋ยวปลูกแถวๆนี้แหละนะคะ
ใส่ตะเข่ง
เออใส่เข่งเนี่ยเออเห็นไหมนะนวิทย์
ต้องใส่เข่งต้องใส่ ทำทิ้งก่อนให้เป็นดีๆแล้วถึงใส่เข่ง
ใช่อันนี้ก็ปล่อยเขาปรับสภาพก่อนเพราะว่าเพิ่งออกจากถุงนะคะ แต่มันจะมีโอกาสดีที่ช่วง อ่า ตอนนี้ไม่มีปัญหา เอ่อออกรากแล้ว ก็คือ ค่ะ มันไม่ยากเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไม่ยากเลยนะคะในการปักชำนะคะ แต่ว่าถ้าเรารู้ขั้นตอนในการปักชำหนึ่งปัญหาก็คือความชื้นถ้าความชื้นเยอะ ความชื้นเยอะนะคะท่านผู้ชมจะมีปัญหาก็เกิดเชื้อราเกิดขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องลดความชื้นลงนะคะ เอาพอดีพอเหมาะนะคะ สิ่งที่ มากเกินไปมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะท่านผู้ชม สุดยอดสุดยอดอ่าตบมือตบมือตบมือ สำหรับมือใหม่นะคะท่านผู้ชมสำหรับมือใหม่ถ้าใครที่อยากจะปักชำนะคะปักง่ายมากเลยนะคะไปดูขั้นตอนอ่าเกษตรปังๆได้ทำคลิปเอาไว้นะคะท่านผู้ชมนะคะเป็นขั้นตอนที่ง่ายมากง่ายบอกเลยว่าง่ายง่ายมากที่สุดนะคะท่านผู้ชม เพียงแต่ว่า เรามีดินปลูกถ้าเราไม่อยากเอาดินปลูกเอาทรายล้วนๆนะคะท่านผู้ชมนะคะตรงกลางเนี่ย นะคะจะให้ท่านผู้ชมดูเป็นทรายนะคะท่านผู้ชมเกษตรปังๆทำตรงนี้เจาะตรงกลางนี่ก็คือทราย นะชำยังไงก็ติดนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราอยากให้ความชื้นมันเยอะเกินไปเท่านั้นนะคะเพราะความชื้นอ่ะมัน มันมีผลนะคะกับต้นมะนาวก็คือเกิดเชื้อราเกิดขึ้นนะคะเนี่ยท่านผู้ชมนะคะง่ายมากนะคะมีมีเพียงนะคะขวดพลาสติกหรือว่าแก้วน้ำพลาสติกหรือเป็นแก้วน้ำนะคะท่านผู้ชมเราก็เจาะรูนะคะ อ่าตรงกลางนี่อาจจะเป็นขุยมะพร้าวนะคะที่เกษตรปังใส่นะคะ ขุยมะพร้าวกับแกลบเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเราไม่ได้อ่า เน้นเรื่องธาตุอาหารนะคะเกษตรปังๆไม่ได้เน้นเรื่องธาตุอาหารแต่เกษตรปังๆจะเน้นเรื่องการ ปักชำนะคะให้รากเขาออกได้ง่ายนะคะช่องว่างของอากาศนะคะจะได้ได้ได้กระตุ้นนะคะกระตุ้นให้กิ่งมะนาวของเรานะออกรากได้เร็วขึ้นนะคะท่านผู้ชมนะคะเจาะนะคะอย่างที่เกษตรปังทำให้ดูแล้วก็เอาทรายใส่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็รดน้ำรดน้ำเพียงเล็กน้อยนะคะท่านผู้ชมเอาแค่พอชุ่มนะคะเสร็จแล้วเราก็คลุมด้วยพลาสติกนะคะถุงอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าไม่ให้มีอากาศเข้านะคะท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เราก็ ทิ้งไว้เลยนะคะเราก็จะได้ต้นมะนาวนะคะท่านผู้ชมนะคะจะเป็นหนึ่งต้นสองต้นสามต้นก็แล้วแต่นะคะท่านผู้ชมนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ อันนี้ชัวร์ชัวร์มากเลยค่ะติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะท่านผู้ชมถ้าทำตามที่เกษตรปังๆทำให้ดูนะคะท่านผู้ชม น่า สุดยอดแล้วติดอีกแล้วหนึ่งต้นนะคะท่านผู้ชม เป็นรากของมะนาวนะคะท่านผู้ชมเขาแตกรากได้ยี่สิบแปดวันนะคะท่านผู้ชม อ่าขวดนี้ นะคะได้ยี่สิบแปดวันหลังจากที่ปล่อยคลิปไปแล้วคลิปตอนที่ปักชำมะนาวนะคะ โหรากสุดปังเลยเป็นการสุดปังมากๆนะคะอันนี้ก็คือรากของมะนาวนะคะท่านผู้ชมนะคะ โอ้สุดยอดสุดยอดลองไปทำดูนะคะท่านผู้ชมลองดูค่ะง่าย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 มากวัสดุของเราก็ไม่ เอ่อมีอะไรมากมายนะคะท่านผู้ชมก็จะเอาทรายอย่างเดียวก็ได้ลองดูนะคะท่านผู้ชมนะคะเพียงแต่ว่าจำกัดตรงที่ว่าความชื้นมากปัญหาเยอะความชื้นน้อยอ่าพืชชอบนะคะ โอเคค่ะเป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมนะคะรับชมเป็นไงบ้างนะคะลองไปทำดูนะคะ ยังไงแล้วก็กดติดตามนะคะเกษตรปังๆสุดปังด้วยนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเกษตรปังๆนะคะเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ